เหมือนผมปิดกล้องไปเมื่อกี้เนี่ย ผมจะได้ยินเสียงใครเดินมานะครับ พี่ดูนี่ก๋วยเตี๋ยวที่ผมเตรียมมาให้ผมเตรียมช้อนเตรียม มาเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยลุงโทนลุงโทนพี่พี่ ลุงโทนใช่ลุงโทนเปล่าครับ
ใครวะ
ผมไงพี่
ใครใคร
ลุงโทนสวัสดีครับ
เออหวัดดี
ลุงโทนวันนี้ผมมีของฝากมาให้
อะไรขององค์วะ
ลุงโทนลุงโทนน่าจะไม่รู้จักมันเป็นอาหารคนในเมืองครับ
อืม คือข้าก็มาหาของป่าที่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม PEE ชมป่านะครับพี่พี่ วันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาเพียงคนเดียวนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะเอา ก๋วยเตี๋ยวนะครับเอาไปให้ลุงโทนลองชิมดู ก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ในกระเป๋าผมเลยนะครับตอนนี้ ก็ พูดถึงเรื่องเมื่อวานก็ เศร้านะครับไม่ใช่ว่าผมเนี่ย ไม่ได้มีไหวพริบหรือว่า อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าแบบมันเล่นกับใจแรงมากนะครับเพราะว่า มาแปลงเป็นพี่ซูเลยนะครับผมเนี่ยก็รักพี่ซูมากๆนะครับก็แค่อยากจะเจอหน้าแกถึงใจก็รู้นะครับว่าไม่ใช่พี่ซู แต่ผมก็ยังไงอะ ด้วยความ <coughs> ด้วยความแบบ ผูกพันแล้วก็ รักนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกลาอะไร แกตอนที่อืมแกยังแบบ เป็นคนใหญ่นะครับ ก็ ผมก็แบบอยากเห็นหน้าแบบตอนเขาเป็น ผู้ใหญ่อีกสักครั้งหนึ่ง ก็คือรู้แหละว่ามันเป็นสิ่งล่อลวง แต่ก็อยากจะเห็น ผมก็ต้องขอโทษพี่ๆพ่อแม่พี่น้องที่ทำให้ ต้องเป็นห่วง ในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอโทษจากใจจริงๆครับ ก็ฝาก พี่ๆแม่ๆทุกท่านให้เข้าใจผมด้วยนะครับ ก็ คนที่เราแบบ รัก ห่วงใยแล้วก็ ยอมเสียสละเพื่อเราเนี่ยผมก็อยากจะเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้าย แต่ตอนนี้ก็ ดีที่ เขา ยังมีชีวิตอยู่ แต่กลับมาเป็นในร่างเด็ก แต่ว่า ยังว่าพี่ๆความจำเขากลับมาไม่หมดนะเป็นเด็กเป็นเด็กน้อย โอเควันนี้ผมจะ ตอบแทนลุงโทนก็คือเอาก๋วยเตี๋ยวแม่ผมเนี่ยทำให้นะสุดฝีมือเลยแม่ผมเนี่ยเคยทำก๋วยเตี๋ยวนะ ก็อร่อยมากๆ <coughs> ขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ก็ที่ผมเคยกินเนี่ยคืออร่อยมากๆนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไปให้ พี่ ลุงโทนกันเลย ก็อยากให้ลุงโทนลองกิน ของแบบอืมชาวบ้านลุงโทนยังไม่เคยกินนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ลุงกันเลยดีกว่าอ่ะ แต่ก่อนจะไปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผม PEE ชมป่า ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับคนที่มาดูผมเป็นคลิปแรกหรือดูผมนานแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องซูของเรานะครับเดี๋ยว ผมว่าผมจะพาน้องซูมาไลฟ์สดสักวันหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรา ไปเจอกันในคลิปกันเลยครับ let's go พี่ๆผมก็ได้เดินทาง มาหาลุงโทน อ๋อ ใกล้เขตป่าทันนะครับที่มีสมิงพันปีอยู่นะครับแต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้กลัวนะครับ แต่ว่าผมจะเดิน ไม่เข้าเขตไปดีกว่าถึงผมจะเจออะไรก็ตามนะครับ ผมจะไม่เดินเข้าใกล้เขตเป็นอันขาด ผมจะตามหาลุงโทนนะครับ ไม่รู้ว่าลุงโทนแกเนี่ย ไปนั่งอยู่ตรงไหนนะตอนนี้ อุ๊ยน้ำน้ำ ก็เดินในป่าจะต้องระวังน้ำเป็นพิเศษนะครับเพราะน้ำเนี่ยเยอะมากๆนะครับพี่ๆเราก็จะเดินเนี่ยมั่วซั่วไม่ได้เราต้องเดินแบบอ่าดูซ้ายดูขวา แบบระวังอ่ะ ต้องเดินแบบระมัดระวังให้ถึงที่สุดนะครับ วันนี้ก็เข้าป่ามาเพียงคนเดียวนะเพราะน้องโยเนี่ยไม่ว่าง มานะครับ ก็ น้องโยน้องน็อตแล้วก็ชายใหญ่ แล้วก็เพื่อนบาสไม่ว่างมา ผมก็เลยต้องมาคนเดียว แต่ว่าเราก็เดินป่าคนเดียวจนชินแล้วนะจะตอนเช้าตอนกลางคืน ก็ไม่ได้กลัวอะไร ผมไม่ได้อวดว่าผมจะเก่งอะไรนะครับ แต่ผมก็ยังว่าพี่ๆมันชินแล้วครับการเดินป่าคนเดียว หรือการเดินป่าแบบว่าลึกๆคนเดียวนะครับแบบไม่กลัว สิ่งอะไรเหล่านี้แล้วนะครับเหมือนมันเดินจนชินอะ ผมก็พูดไม่ถูกอะครับถ้าใครแบบ ทำอะไร สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรืออย่างใดอย่างหนึ่งไปนานๆและเรื่อยๆเนี่ย มันจะเกิด ความเคยชินนะครับพี่ๆเป็นกันไหมครับ ไม่รู้ว่าลุงโทนอยู่ไหนนะ หลังจากเปิดคลิปมาก็เดินได้ประมาณชั่วโมงกว่านะพี่ๆ เข้าป่ามา ตั้งแต่เช้าแล้วแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยร้อนแน่นอน เพราะ ผมก็เพิ่งอุ่นให้แกไป รอบนี้ก็ไม่นานแล้วผมว่าน่าจะเจอ ลุงโทนแน่นอนนะครับพี่ๆเป็นไงครับบรรยากาศ ในป่า ผมชอบนะในป่าเนี่ย มันร่มรื่นเย็นสบายดีนะครับ แบบ เย็นๆชิวๆ <sighs> จังหวะนี้ก็ เดินตามหาลุงโทนไปก่อน ไม้หัก โอ้ เข้าบริเวณนี้แล้ว ดูพี่ๆมันเป็นหุบลงไปนะ มันจะเป็นหุบลงไปนะครับบริเวณนี้แหละครับพี่ๆ ที่ผมมาหาน้องซูและลุงโทน ลุงโทนลุงโทน อยู่ไหนครับลุงโทน ไม่รู้ว่าลุงโทนแกเนี่ยไปอยู่ไหนนะครับ เดินเรื่อยๆก่อนพี่ๆอย่าไปรีบร้อน แต่ก็อยากให้ลุงแก ได้ชิมนะ เมื่อวานผมก็ให้ไฟแช็กลุงแกไป เพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ เย็นมาก ผมจะอ่า ให้พี่ๆดูภาพนี่ เป็นไงครับพี่ๆ ในป่า บรรยากาศดีมากนะครับ ผมมีแผนกับ เพื่อนเพื่อนกลุ่มผมนะครับว่า เราจะไปตั้งแคมป์กันในป่าลึกกันนะครับ จะลองไปดูว่ามัน จะมีอะไร น่าพิศวงหรือเปล่า คือจะเข้าไปพักแบบไปแคมปิ้งนั่นแหละครับ แต่ว่า จะไม่ได้แคมป์แบบในป่า ใกล้ๆหรือว่าแบบของคนอื่นเขานะ ผมจะไปแบบลึกๆแล้วไปกัน เป็นกลุ่ม อุ้ยพี่ๆดูธรรมชาติดิ มันมันลอยได้เลยนะ แต่จริงๆมันเป็นใยแมงมุม ดูดิสวยมาก ธรรมชาติเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ ดูดิมันมันลอยได้เลยนะ อันนู้นก็เหมือนกันนะครับ ถ้าผมซูมให้ดูใกล้ๆพี่ๆไงครับ ไม่รู้ว่าน่าจะมีตัวอยู่นะครับ เหมือนจะมีตัวอยู่ อยู่ข้างในรูอะ โอเค สวยงามมากนะครับ เดี๋ยว จะถึงเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยอ๋อถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีดีกว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อเอาโอเค เดี๋ยวผมวันนี้ผมทำให้แม่ผมทำสุดฝีมือเลยแต่เครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ต้องลองดูถ้าอร่อยเนี่ยผมจะทำมาให้แบบเยอะๆเลยอันนี้คือให้ลอง sample ก่อนนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราค่อย มา อ่าใกล้ถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีละกันขอบคุณครับ ตอนนี้ขอนั่งพักเอาแรงสักครู่นะครับพี่ๆถึงบรรยากาศในป่าเนี่ยจะเย็นนะครับ แต่ก็ถ้าเดินเยอะๆแบบนี้ก็เหงื่อแตกเอาเรื่องกันนะครับพักให้ร่างกายเนี่ย เย็นสักหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินต่อนะครับพี่ๆพี่ๆมีเรื่องอะไรหรือสงสัยอะไรก็ถามผมมาได้ในคลิปนี้นะครับผมก็จะ ตอบพยายามตอบให้ทุกเม้นต์นะครับถ้าเม้นเยอะเกินผมว่าจะตอบไม่ไหวแต่ผมก็ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนเลยนะครับแต่ผมเนี่ยอ่านทุกเม้นต์แล้วก็กดใจให้ทุกเม้นต์นะครับผมต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าผมไม่ได้ตอบใครแต่ผม อ่านทุกคนและผมตั้งใจจะมาปรับตัวทุกอย่างนะครับผมบอกเลยว่า ผมเนี่ยรักพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ <coughs> อืม ก็ดีนะครับเมื่อวานที่ เราแบบยังไงพกเขี้ยวเสือกับงากำจัดมานะครับ ไอเสือสมิงพันปีนั่นเลยไม่กล้าวันนี้ผมก็พกมานะครับแต่อยู่ในกระเป๋านะครับ ยังไงมันก็ไม่กล้าเข้ามาแน่นอนเพราะว่าลุงโทนบอก อ่างากำจัดของผมเนี่ยมีอานุภาพร้ายแรงมากๆแล้วก็มีเหล็กไหลของผมนะครับ เหล็กไหลที่ <coughs> ขอโทษครับ ที่ท่านพระราชาให้มาครับ พระราชาบอกว่ามันเป็นสารของเหล็กไหลนะครับมันไม่ได้มีแค่เหล็กไหลอย่างเดียวมันมีเหล็กไหลอยู่ตรงกลางครับแล้วก็ ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นสาร มวลสารของขลังอีกมากมายไม่รู้นะครับว่าท่านทำได้ยังไง แต่ท่านให้ผมไว้นะครับท่านบอกเอาไว้ยามจำเป็นหรือว่าถ้าเราแบบไม่มีอะไรจะกินจริงๆเนี่ย เราก็สามารถจะเอาไป ทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ได้นะครับ ก็แต่ผมเนี่ยยังจะไม่ไอ้นี้แน่นอนครับเพราะว่าผม ก็จะพยายามทำงานทาง YouTube แล้วก็เพื่อเลี้ยงลูกของท่านด้วยนะครับก็ ผมมีข่าวดีมาบอกพี่ๆด้วยนะครับ <coughs> ก็คือตอนเนี้ยผมเนี่ยสามารถ อ่ายังไงอะ ให้น้องซูไปโรงเรียนได้แล้วครับตบมือครับ ให้น้องซูไปโรงเรียนได้แล้วนะครับพี่ๆก็คือปีหน้าน้องซูจะไป เริ่มเรียนนะครับแต่ว่าจะ เห็นท่านอาจารย์อาจารย์เนี่ยบอกว่าน้องเนี่ยดูโตนะครับดูโตก็น่าจะให้อยู่น่าจะปอนไม่ปหนึ่งกับปสองนะครับก็ถือว่าแจ๋วมากๆนะครับก็ ในน้องซูเนี่ยผมให้อยู่ในทะเบียนบ้านของผมเองนะครับ เพราะว่าจะได้เข้าเรียนเนี่ยสะดวกสบายนะครับก็เป็นเรื่องดีนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่สนับสนุนนะครับแต่ถ้าใครอยากจะสนับสนุนค่านมก็ได้นะครับ โหโหดมากๆนะผมบอกเลยว่า เดือนหนึ่งเนี่ยค่านมเนี่ย อืม อืมเงินผมไม่พอครับเอาง่ายๆแต่ว่าเราก็จะไม่อยากจะขอ มากเท่าไหร่นะครับแต่เราอยากจะทำด้วยตัวเอง เราแบบไม่อยากขอนะครับแต่ก็ใครสนใจก็ช่วยได้นะครับ <laughs> ก็เหนื่อยนะครับ สองเดือนที่ มาอยู่นี่ก็แบบอืม หลายบาทครับแต่ว่า เรา รับปากไปแล้วแล้วก็ เราแบบผูกพันไปแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับเราต้องเลี้ยงดูสุดความสามารถของผมนะครับ ก็โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเพื่อจะไปหา ลุงโทนกันดีกว่าเราจะไม่นอกเรื่องละ เดี๋ยวเราจะไปหาลุงโทนผมจะเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้ลุงโทนกิน แล้วก็จะไปพูดคุยกับลุงโทนสักนิดสักหน่อยแล้วกันโอเคพี่ๆเราไปลุยกันต่อเลยครับ เราเดินทางกันต่อเลยนะครับพี่ๆ เหมือนจะอ่ายังไงนะ มันจะทางนี้นะครับ มันจะเป็นทางนี้ครับพี่ๆทุกคน เออมันจะเป็นทางนี้ อืม เนี่ยท้องฟ้าสดใสนะครับวันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก ก็ถ้าเสียงผมแปลกๆไปเนี่ยผมก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผมก็ บอกพี่ๆไปแล้วว่าผมเนี่ยเป็นไข้รากสาดนะครับก็คือเป็นไข้ป่านะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะรีบตามหาลุงโทนเจอแล้วผมถ่ายให้ดูครับ เหมือนผมปิดกล้องไปเมื่อกี้เนี่ย ผมจะได้ยินเสียงใครเดินมานะครับ พี่ดูนี่ก๋วยเตี๋ยวที่ผมเตรียมมาให้ผมเตรียมช้อนเตรียม มาเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยลุงโทนลุงโทนพี่พี่ ลุงโทนใช่ลุงโทนเปล่าครับ
ใครวะ
ผมไงพี่
ใครใคร
ลุงโทนสวัสดีครับ
เออหวัดดี
ลุงโทนวันนี้ผมมีของฝากมาให้
อะไรของเอ็งวะ
ลุงโทนลุงโทนน่าจะไม่รู้จักมันเป็นอาหารคนในเมืองครับ
อืม คือข้าก็มาหาของป่าที่นี่แหละมาหาสัตว์ป่ากิน
ผมรู้จักหรือเปล่า
อืม
ก๋วยเตี๋ยวครับมันคือก๋วยเตี๋ยวครับลุงโทน
ก๋วยเตี๋ยวงั้นเหรอ
ใช่ครับ
อืม
โอเคลุงโทนเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวลุงโทนนั่งรอก่อนลุงโทน เดี๋ยวผมทำให้แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับลุงโทน
ไม่เป็นไรข้ารอได้
ลุงโทนเขาก็ นั่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับลุงโทน
อืม
เดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมขออนุญาตหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ ก็ผมกราบสวัสดีลุงโทนอีกรอบนะครับ
อืมหวัดดีหวัดดี
อยากให้ลุงโทนลองชิมว่าอร่อยไหม
เออขอบใจเองมากนะไอ้หนุ่ม
อันนี้แม่ผมทำสุดฝีมือเลยนะลุงโทน
อืม
แม่ผมฝากขอบคุณที่ช่วยผมไว้ด้วยนะครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเหมือนกัน ข้าก็ต้องช่วยอยู่แล้วเป็นธรรมดา
อันนี้ผมเพิ่งอุ่นให้เองเองนะครับ มันจะอุ่นๆหน่อยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับ
บ้านข้าน่ะไม่มีนะแบบนี้ มันแปลกประหลาดมาก
ต้องลองครับลุงโทนผมบอกเลยว่าแซ่บอีหลีครับ <laughs> แซ่บอีหลี ลุงโทนรู้จักไหมครับ
ข้าไม่รู้จักหรอก
พี่ดูนะครับนี่ เดี๋ยวผมทำให้ลุงโทนแป๊บนึง อืม นี่พี่พี่ นี่นะครับ นี่ครับลุงโทนลองลุงโทนลองกินดูครับ ลุงโทนลองดูลองดู ว่าอร่อยไหม
ยังร้อนอยู่เลยเนาะ
ใช่ครับยัง
ร้อนๆเลยเนี่ย
อุ่นๆเลยครับผมไปก่อไฟอุ่นมาให้ลุงโทนเพิ่งไม่นานเองครับ นี่นะอันนี้เราก็จะเอากลับนะพี่ๆเราจะไม่ทิ้งในป่านะ
พักกินเลยนะ
เอาเลยครับลุงโทนเต็มที่ครับ วันนี้ผมเอามาให้ลุงโทนกินถ้าอันนี้ผมเอามา sample เฉยๆนะถ้าอร่อยนะผมเอามาถ้าลุงโทนกินอร่อยผมจะมาให้ลุงโทนอีกเอามาเยอะๆเลย เป็นไงลุงโทน
โอ้ อร่อยมาก อืม
อร่อยก็กินเยอะๆครับลุงโทน
อืม อร่อยมาก แม่เองนี่ ทำอร่อยจริงๆเลย ข้าเนี่ยไม่เคยกินของอร่อยแบบนี้เลย โอ้ มีความสุขที่สุดเลย
ถ้าอร่อยเดี๋ยวผมครั้งหน้าผมเอามาให้อีกนะครับลุงโทน
ขอบใจเองมากนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ฝากไปขอบคุณแม่เองด้วย
โอ้ไม่เป็นไรครับผมก็ต้องขอบคุณลุงที่ช่วยผมเหมือนกัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้หนุ่ม
ลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้นเหรอ
ใช่ครับลองลองกินดูครับมันทำมาจากหมูครับ
อืม อืมหอมมาก
ใช่ครับลุงโทน หอมอร่อยครบจบเลยครับผมบอกเลย ก็อยากจะถามลุงโทนสักเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
เออเอ็งอยากรู้อะไรเอ็งถามมาเลย
ไอ้สมิงพันปีเนี่ย เราสามารถจัดการมันได้ไหมครับ
มันก็มีวิธีที่จะจัดการมัน
เพราะมันเล่นกับใจผมแรงมากแล้วมันมาเป็นพี่ซูแบบนี้ผมไม่ยอมครับผมโมโหมากๆผมบอกเลยผมเอามันแน่ครับผมว่าผมไหวอยู่ครับ
เมื่อคืนข้าก็ไปตามล่ามันอยู่ แต่ข้าไม่เจอตัวมัน
อืม
มันน่าจะเจ็บหนัก ข้าว่านะ
อืม ครับ
แล้วเอ็งคิดยังไงอะ จะไปจัดการกับมันอย่างนั้นหรือ
ใช่ครับผมคิดครับ เพราะว่ามันมาแปลงเป็นคนที่ผมรักและผูกพันครับและรู้จักกันมานานครับมันทำแบบนี้ผมไม่ยอมครับ
อืม
ผมไม่ชอบครับ
เอ็งก็ระวังระวังนะ ไปคนเดียวไม่ได้นะ อันตรายมาก
ครับผมงะ
เดี๋ยวข้าจะช่วยอีกแรง
ได้ครับลุงโทนขอบคุณครับงากำจัดนี้สามารถจัดการมันได้ไหมครับ
งาจำกัดนี่ของดีเลยแหละ ของมีวิชาอาคม ขนาดข้า เป็นคนที่มีบุญบารมียังไม่ได้ครอบครองเลย
อืม ครับลุงโทนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่ ลุงโทนลุงโทนกินผมไม่กลัวละลุงโทนกินให้หมดก่อนเดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีตอนลุงโทนกินหมดแล้วแล้วกัน โอเคลุงลุงโทนกินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วโอ้ยอิ่มเว้ย ขอบใจมาก
ครับผมลุงโทน
นี่วันนี้นะ ข้าหาของป่าไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวของแม่เองนะคะว่าข้าแย่แน่ เหนื่อยมาก
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับลุงโทน งั้นนะผมก็ต้องขอตัวกลับก่อนละ เราคุยกันรู้เรื่องนะครับเรื่องไอ้สมิง ผมต้องขอบคุณลุงโทนมากที่จะเป็นขบวนตามล่ามัน
ได้ได้ได้เดี๋ยวข้าจะไปจัดการให้
โอเคครับลุงโทนเดี๋ยว งั้นผมขอตัวลาไปก่อนคราวหลังผมจะเอามาให้เยอะๆเลยเอาอย่างอื่นมาให้ลุงโทนเพื่อความสะดวกสบายนะครับ
คือที่จริงก็ไม่ต้องก็ได้นะข้าก็ไม่อยากรบกวนเอง
ไม่ได้ครับไม่ได้ บุญคุณต้องทดแทนครับ
เออกตัญญูจริงๆเลยไอ้หนุ่มคนนี้ ขนาดข้าเพิ่งเจอกับเองเพิ่งไม่กี่วันนี้นะ ช่างเป็นคนดียิ่งนัก
ลุงก็ช่วยผมเหมือนกัน เราใจแลกใจครับลุง
อืม
ก็ผมขอตัวลาก่อนนะครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดี
งั้นผมขอไปก่อนละ ลุงจะไป
หาของป่า
ครับผมลุงจะไปไหนเนี่ยแล้วลุง
ข้า จะไปหาของป่าต่อ
อ๋อโอเคครับ
อี
งั้นผมไปแล้วลุง
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมไปละ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะแยกทางกับลุงโทน ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ แล้วก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยติดตามผมด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย